สวัสดีครับผม มาถึง อี พี ที่ หกสิบห้า นี้แล้วนะครับผม สำหรับ อี พี นั้นเดี๋ยวเรามาทำตัวหนังสือสไตล์ สไตล์นี้กันนะครับ พอดีไปเห็นมาจากโปสเตอร์ของ อ่า ค่ายแกรมมี่นะครับ งานซนซน สี่สิบ ปีของเขานะครับ เห็นแล้วปั๊บก็เลยปิ้ง เออ เราก็น่าจะลองมาทำดูนะครับ ไงแล้วเดี๋ยวเราไปลองทำดูพร้อมๆกันได้เลยครับผม เริ่มแรกเลยนะครับผม สำหรับตัวเรื่องสีนั้นผมก็ได้เตรียมไว้ให้แล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้สีประมาณนี้ได้เลยนะครับผม คราวนี้เริ่มแรกเนี่ย ของงานซนๆเนี่ยเขาจะเป็นตัวเขียนนะครับ ทางเราก็จะใช้วิธีการเขียนตัวหนังสือลงไปเลยนะครับ ก็จะไปที่เครื่องมือนี้นะครับ Pencil Tool นะครับผม ก็เขียนไปเลยนะครับ ตัวซอโซ่ก่อน แน่นอนครับ งานเราจะ ไม่เหมือนกันสักครั้งครับผม นี่นะครับ เราก็ได้ซอโซ่นะครับผม ใส่สีสโตรกให้เขาก่อนครับ จากนั้นก็เป็นตัวนอหนูนะครับผม นอหนู อืม ตรงนี้ให้เป็น โค้งๆมนๆหน่อยดีกว่าครับ ว่าถ้าเกิดเป็นโค้งๆนี้น่าจะ น่าจะดูดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน อืม โอเคครับ จากนั้นก็สร้างวงกลมขึ้นมานะครับผม ไปใช้เครื่องมือสร้างวงกลมนะครับ Ellipse Tool นี้นะครับผม สร้างวงกลมขึ้นมา สีที่เราจะใช้เนี่ย ก็จะเป็นสีแบบ Gradient นะครับผม ไปที่จะวิธีการเปลี่ยนสีตรงนี้นะครับ Gradient Slide เนี่ยครับ เราก็ไปที่เครื่องมือ เอ่อ ตัว Dropper นะครับผม ตัวนี้นะครับ Eyedropper นะครับ แล้วก็ไปเลือกสีที่เราต้องการ โดยการกดชิปไปด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับ ไปดับเบิลคลิกตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วไปที่ Dropper แล้วก็กดชิปค้างไว้ แล้วก็คลิกสีที่เราเลือกนะครับ นี่ก็จะเป็นสีม่วงมาแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยก็จะสร้างวงกลมมาอีก อันหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา copy เผื่อไว้สำหรับนอนหนูด้วยเลยแล้วกัน อันนี้นอนหนู อันนี้ซอโซ่นะครับ เลือกวงกลมทั้งสองนี้นะครับ ไปที่ Object ใช้คำสั่ง Blend นะครับ Make จากนั้นก็ เลือก ที่เราใช้คำสั่ง Blend เมื่อกี้นะครับ วงกลมกับตัวซอโซ่นี้นะครับ ไปที่คำสั่งที่ Object อีกครั้งหนึ่ง แล้ว Blend นะครับ ใช้เป็น Replace Spline เนี่ยครับ ตัววงกลมก็จะไปซ้อนเข้าอยู่ที่ตัวซอโซ่นะครับผม เพิ่มปริมาณไปที่ Blend แล้วก็ Blend Option นะครับ เลือกเป็น Specify Step นะครับ สักประมาณ สามร้อย นะครับ อ่า ถ้าเกิดมันดูยังไม่เนียนก็ก็เพิ่มปริมาณได้นะครับ สี่ร้อย อันนี้ก็เริ่มดูเนียนขึ้น ตัวนอนหนูก็เช่นเดียวกันนะครับผม ก็เลือกวงกลมนี้ก่อน สอง อัน แล้วใช้คำสั่ง Blend นะครับผม Make แล้วก็เลือกตัวนอนหนูกับตัวที่เราวงกลมที่เพิ่งทำการ blend ไปนะครับ ไปที่ Object อีกครั้งหนึ่ง ไปที่ Blend แล้วก็ Replace Spline นะครับ เราก็จะเพิ่มตัวปริมาณของวงกลมนะครับ ไปที่ Object นะครับผม ไปที่ Blend นะครับ ไปที่ Blend Option นะครับ เลือก Specify Step เลือกที่ สี่ร้อย โอเค ยังไงบ้างครับผม ตอนนี้ก็ตัวหนังสือสไตล์ซนซนงาน สี่สิบ ปีของแกมมี่ก็ ก็อยู่ในกำมือเราแล้วนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนเป็นข้อความอื่นก็ได้นะครับ อย่างคราวที่แล้วเนี่ยผมทำเป็นคำว่าเกเรเกเรไปนะครับผม เป็นไงบ้างครับผมสำหรับ อี พี ที่ หกสิบห้า นี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผม ทุกคนสามารถทำกันได้นะครับ ลองเอาไปทำกันดู แล้วถ้าเกิดยังไงก็เอามาอวดกันบ้างก็ได้นะครับผม ถ้าเกิด อี พี นี้ เกิดชอบใจยังไงเนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับ สำหรับ อี พี หน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ